ก็ถามเนี่ย
สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับคลิปนี้ครับผมช่างนกครับ สิพาพี่น้องครับมาเปลี่ยนซีลล้อหน้าครับ ของ L34 ครับ คนแรกครับ ปล่อยน้ำมันตรงนี้ออกก่อนนะครับ เบอร์ 14 นะครับ จากนั้นครับมายิงน็อตเบอร์ 12 นี่ครับ ออกนะครับ
ขออนุญาตใส่เสียงแป๊บนึงเด้อ
หมดเลย
ครับยิงออกหมดแล้วนะครับ จากนั้นครับ ใส่ค้อนครับ ยิงมาเลยครับ
จะไปเที่ยวนี้บ่ ไปกินไปนักบัว ไปนั่งไปเสียค่า นั่น ว่ามันก็ไปโรงพยาบาลเลย ไปขอไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล คุณพอเลย เสีย พันร้อย ร้อย
ออกมาจะได้เป็นแบบนี้นะครับ
ไปว่าท่าน ยกตา
เฮ็ดเองในที่บ้านครับ
เยี่ยมไปสอบ
เฮ็ดง่ายๆครับ
เราไปร่วมกับลูก มันย่าง เดี๋ยวนี้ไปสอนอยู่แล้ว
จะได้เป็นมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเราถอดลูกปืนออกก่อนนะครับ ถอดลูกปืนออก ถอดเฟืองจักรวาลออกครับ เปลือกมาครับสองตัว จากนั้นก็ขวมลงเลยครับ
ไปยันตั้งแต่สอบฟัง
จะมีลูกปืนตัวหนึ่งนะครับอยู่ในนี้นะครับ ตีออกมาเลยครับ นี่นะครับ ลูกปืนนะครับ จากนั้นครับ มันจะมีซีลอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่นี่นะครับ เคาะออกมาเลยครับ บ่เกิน1 ชั่วโมงครับ เปลี่ยนได้แท้แน่นอนครับ อยู่ที่บ้านนะครับ นี่นะครับซีลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากนั้นครับ
เปิดรอดูไปชิม
มันจะมีซีล อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับ ให้เราตีนะครับ ใส่ไขควงแบนครับ ตีตรงนี้นะครับ ตีมันสีกลงนะครับ ตีตรงข้ามกันนะครับ นี่นะครับ ตีมันสีกลงนะครับ ตรงข้ามกัน จากนั้นครับ ไปแกะครับ งัดกันได้เลยครับ นี่ครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ ครับล้างทำความสะอาดครับ ล้างออกร้อนๆครับ พวกคราบ ขี้ดินนะครับ ใส่ลมเป่าครับ
นะครับวิธีแก้ก็คือกากบาทนะครับ ของรถไถของ รถหกล้อ 10 ล้อเทียบ
ครับ อันมื้อนี้นี่คือผมล้างไปถ่าแล้วนะครับ ล้างไปแล้วนะครับ ไปคลิปมันสิบ่ยาว ตรงนี้นะครับ ใส่กระดาษทรายนะครับ เบอร์ขัดจักหน่อยครับ ขัดพอให้เรียบเนียนนะครับ บ่ต้องขัดว่าเอาเป็นเอาตายนะครับ จากนั้นครับ
เออ กินเลย
ฝาตรงนี้นะครับ
โอ้ย สมอง
ตรงนี้ก็ขัดนะครับ ขัดให้เรียบเนียนนะครับ
เออ
จักหน่อย จากนั้นครับ บีครับ ตัวอีกหน่อยครับ จระบีแล้วครับ ซีลครับ ซีลล้อหน้าครับ พระเอกของคลิปครับเนี่ย ใส่เข้าไปครับ กดลงให้ขอบตรงนี้มันจำกันนะครับ นี่นะครับ จากนั้นถ้าจระบีหมองนี้จักหน้อยครับ ฝาครับ กดลงไปนะครับ มัน ปั๊บ ตามโดยลูกปืนครับ ตามโดยลูกปืน 6208 ครับ ตัวใน ใส่ลงไปครับ จากนั้นให้หาเหล็กแบบนี้ครับ ไปจะตอกลูกปืนนะครับ ตอกลงไปเลยครับ จนได้เห็นนะครับ นี่นะครับ บาเปียกมานะครับ ที่เราจะใส่ตัวล็อกล้อหน้าลูกปืน เอ้ย ล็อกล้อหน้าแล้วครับ นี่ เปียกมาครับ ใส่เข้าไปครับ ตามด้วยครับ เฟืองจักรวาลครับ
ขวดมันใหญ่นะ
ขวดมัน
ต่อด้วยลูกปืนครับ 6207 ครับ ปิดท้ายครับ ครับ เป็นการเสร็จสิ้นครับ คลิปเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับ L34 นะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เปลี่ยนเองได้ที่บ้านครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ